มาถึงแล้ว ไหนกูเจ๋ง เอามาดูสิ
เออ
โมจิน่ารักไหมคะ อ้าวปอมปอม
ปัง
ย่าน ปอมปอมกลัว โอ้
ทำไมไม่เหมือนโดนัทเลย
ตัวนี้มันดื้อนะ
อันนี้นะลูก น้าตาย
นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย บ่ต้องกินดอกโตมานี่
เป็นยังไงลูก มันหนักมาก
ป้าเสียงหายใจของบักอัน
โมจิ
โมจิ
เปิดไปจังเลยกุจิ มากกว่า
ป้าแต่งป้าแต่งจะไม่ซื้อให้อีกแล้ว เป็นตัวสุดท้าย
เอามากินี่กินี่
มาแล้ว ได้ได้มาแล้วนะคะนี่
ได้เพื่อนแล้วเว้ยอ้วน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 เฮ้ย
ได้ พูดโอ้ย ได้เพื่อนแล้ว
ได้เพื่อนแล้ว
ตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่ไปถึง ตอนตอนไปถึงเนี่ย ไม่เข้าใกล้เลย
กลัวอยู่ยังยังไม่ชินยังไม่ชินอ่าอ่า
อ่า พูดอืม
อ่า อ่าปกติขึ้นรถหลับแล้วแต่วันนี้ไม่หลับ <laughs> วันนี้มีเพื่อนแล้วดีใจไม่หลับ
ได้ไหม stop ก่อน เออ stop ยัง ยังเหรอ
พูดเอากัดกัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ถ้ามันก่อน
มันมีการเพิ่มบอกมันเจอตัวนี้ มันฮ้อน
มันร้อน
เออไปแล้วตอนคืนแห่งละคน
มันฮ้อนกว่าโดนัทที่เลือกมาเนี่ย หน่อยแหละ
แต่โดนัทก็ยังหอน มันก็นอนพื้นมันเย็นเลย มาท้องค่ะแม่พื้น
ไอ้
นี่เอ้ยปอม
<coughs> มันยังไม่
ปอมปอมไดโมบานนี่
อืมไม่ยอมนอนเลย อือ
ปอมปอมมีเพื่อนธรรมดาปอมปอมขึ้นรถจะหลับเลยนะ
เออ อ่า <laughs> ยังมีแมนโดนัทเลยเฮ้ยอย่าเฝ้าเยอะ <laughs>
ดูแลเราตะคุบกันแล้วป่านนี้
เออนี่แกพอจะคูบแล้วนี่พอจะย่อแล้วนี่
อืม อ่า
แล้วเครื่องบินไหน
เออพอจะย่อแล้วนี่
อืม
แต่ยังไม่รู้จัก
เริ่ม
นั่นเครื่องบินน่ะเห็นปะ
โหนยายก็เห็นหอดเครื่องบินบาดใส่
เออ
คนเด้ไปแม่มันออกไป
แอร์เอเชีย ไม่เห็น
พอจะย่อแล้วแต่ว่ามันยังไม่คือโดนัท
เออ
มันยังมีจักเจอเดี๋ยวคือโดนัท กันยอด
กำลังเดินทางกลับค่ะ มารับ
เออไม่ยอมให้กล่อมนอนเลยไม่ยอมให้ลงนอนเลย
โมจิ เออ
อยากเล่นอยากเล่นเออเออเล่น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 จ้าเล่นเล่น
บอกโมจิว่าต้องมารับนะ
โมจิมันเย็นนะมัน มาแต่เช้าไว้เนาะตื่นแต่เช้า
มาเล่นเล่นเล่น เขาสินอนลาเขาสินอน เอาบริลูกก็ได้เอ้า
เออ เขาจะเล่นมันมาเขาจะเล่น
คนหนึ่งบสินอนคนหนึ่งบสิเล่น มื้อเช้าก็ขึ้นไปหาเอาทั้งเฮือนอีกนะ
อืม
ขึ้นไปหามันโดนัท
เออมันสิกลายเป็นหมาบักเจียงอีกบ่นี่
ว่า ว่านี่แล้วมันสิลอยๆไปอีก
เออ
วันนี้เราสิไปหานั่นเอง
คันร้อยไปเฮือนข่อยยังไข่อยู่เด้คันร้อยพากันร้อยลงมาเฮือนเจ้านี่
เออ
เออ
โอ้มื้อนั้นมันลอยไปเฮือนของยายเฮือนยายผ้าบ่
อืม
แค่แซ่แค่ลอยลงไปนะ
ถึกแซบานนี่
อะไรลูก อะไร อ๋อดีใจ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 
ดีใจมีเพื่อนแล้ว
ดีใจดีใจ บ่เย็นนี่อยากนอนนะบ่ล่ะ บ่อยากนอนนะบ่
แม่คืออยากนอนแทนดิตี
เขาคือนอนแล้วบ่
เดี๋ยว
เริ่มแล้ว
โมจินอนแล้วนะคะจะนอนแล้ว
แอร์ ขับมาไกลๆแอร์เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
โดนัทยังไม่อยากนอนอยากเล่น
ฮะ
เอาโดนัทมาสั่นปอมปอมอยากเล่นอยู่
ปอมปอมอยากเล่นว่าสั่นห่านเห็นบ่ซื้อมาหน่อยเฮาเป็นตาหักเด้หั่น <laughs> เพิ่นลงเอิ้นซื้อมาหน่อยเฮา
ปอมปอมอยากเล่น
ยายก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ว่า
นี่
สีมันคือเดียวมันเลยคือว่าโดนัทนะมันเลยเกิดว่าตัวนี้เป็นโดนัท
เออสีมันคล้ายๆกันมันก็เลยมีความคุ้นเคยไปคุ้นชิน
มันอยากเล่นน้ำเขาเขาผัดอยากนอน
เอออาการเขามันกำลังเย็น
เขาอยากนอนแล้วลูก
กำลังง่วง
เขาอยากนอนแล้วลูก
เออโน้ย
หนูก็นอนสิลูก
เขาบ่เล่นน้ำคอยเขาบ่เล่นน้ำคอย
อยากก็นอนมานอนเร็วๆมาเมื่อจังเล็ด เนาะเมื่อจังเล็ด
โมจิผัดอยากนอน
กลับบ้านก่อนค่อยเล่นนะคะกลับบ้านก่อนค่อยเล่นนะ
โมจิผัดอยากรับแล้ว
เพื่อนจะหลับแล้วเพื่อนหลับแล้ว
ออกออกมาจากรับ
ยายก็อยากรับคือกันบ่บานนี่
โอ้บ่ได้
รับแล้วไอ้หนานอนก่อนรับแล้ว โอ้รับแล้ว
โอ้ปีนี้นะมาเห็นหน้านี่เห็นหน้าเขาคนนี่เป็นตา เป็นตาได้กินข้าวอยู่เนาะ
มีน้ำเนาะพุ่นน่ะ
เออ ไป
เอาสันเอาขี้คอมาเลย
ไปทางเฮาแล้วมันจังเป็นตาบ่ได้กินข้าว
เออ จะได้กับยอมนอนขี้คอมันเลย
แต่เก่ามาทางนี้นะโอ้ยห่อเหี่ยวจะได้อันนี้น้ำเต็มให้เต็ม
มันไม่เล่นด้วย ไอ้โม
เห็นนั่นเลยเขาก็ไม่ได้นำ
โมจิไม่เล่นด้วยเลย
สางมันจากรับแล้ว
<laughs> บักสร้างมันอยากรับแล้วแล้วอ่ะ ท้องมันคอยท้องมันเบ่ง
จนหลังเอ็น
เออ อืม อยู่บ่เป็นนะ
ดีใจแล้วได้หมู่ใหม่
อ่าดีใจได้ปุ้งไหมมันก็เหมือนความเหมือนไม่ค่อยแตกต่างเพราะว่ามันเป็นสีสีคล้ายๆกัน
อ่า ละ ตัวก็ซ้ำๆเดียว
อ่า
<laughs> อย่าไปเลย อย่าไปเลย
โดนัทเปลี่ยนไปมันสิวาได้หันเนาะ
ทำไมกินแปลกไปอ่ะ
คือว่ามันก็ขี้ข้านแท้อ่ะ
เออโดนัทเปลี่ยนไป
แต่กี้ขันยางว่านี่มันก็แอแอได้
เออ
อะไร เขานอนมาละ
ปอมปอมคือหอนแห้งเลย
ออกบังเลยนี่ปั๊บ
โมจิแล้วร้อน โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่บ่น้ำไหล
ม้าของ ม้าขอทาเลนทาเลนน้ำม้าจะเอามารับ
เออ
คนมันเหลือมนี้ อืม หน้าไอ้แม่บอกข้างหน้าบอกยังไง
พูน ปอมปอมอยากอยากปลุก
อยากเล่น
อยากปลุกหมู่แล้วบาดนี่
ปลุกมูแล้วมูบนน่ะมูบนตื่น
เออ เพื่อนอยากเพื่อนง่วง
อย่าเอ็นแห่งกันมีขกายันเขาโค
ลากันนอนนะนอนลากันนอนแล้ว
เรียนพูดเสียงโทรศัพท์
ลากันนอนแล้ว
จาก
ไม่ได้
ยายคือสิหูดีกว่าหมู่เด้
อะไรกัน
เสียงโทรศัพท์บ่อืดๆเลยว่ะ
ลากันนอนแล้ว
นี่โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว นอนนอนนอนเมื่อคืนยังดีน้ำเสียงเนาะ
เออ เอาซั่นนะ อันผู้ถ่ายคลิปก็สิอัน สิเมารถแล้ว
เออ ตายเมาไปโดน เมื่อคืนยังมีแต่เสียงน้อยแล้วนะ
อ้าวอยากเล่นผู้นั้นอยากเล่นโอ้ย
เอ้ยเขาบ่ตื่นบ่ล่ะบ่
ซบไหล่สิ
เขาบ่ตื่นบ่
ให้เขาซบไหล่สิก็เจ๋ง โอ้ยหมาก็จะแม่นเอามาเป็นหมาบักเจ๋งคักเว้ยมาก็นอนโลด บาดนี้นอนแข่งกันได้บาดนี้ นี่นะเอาซ้ำนี่ล่ะคน อัน ผู้ไทยนี่ก็สิเมารถ